คุณหญิงครับการสังเกตว่าทองเนื้อดีใช้เวลานานไหมครับ
แวบเดียวแค่ดู
แล้วจะดูว่าทองเส้นไหนซื้อมาจากห้างทองแสงทองเยาวราชเนี่ยดูนานไหมครับ
แวบเดียวแค่ดู
ก็พอจะรู้ว่าไม่ใช่ทองแสงทองต่อให้ไปซื้อที่ไหนไม่ถูกใจน้องเธอไม่อยากลองเพราะไม่ใช่ทองเนื้อดี ทองร้านอื่นเขาก็มีถมไปแต่ใส่แล้วมันจักกะเรือน อยากแต่จะไปห้างทองแสงทองสิท่า ท่านกำลังเข้าสู่บริการจำหน่ายรับซื้อรับฝากทองทองเนื้อดีราคาเหมือนอยู่เยาวราชรับซื้อราคาสูงกว่าใครรับฝากทองดอกเบี้ยต่ำต่ำไม่ต้องกังวลใจเรื่องดอกทองห้างทองแสงทองเยาวราชโนนไทยอยู่ติดคิวรถนครชัยขาเข้าโคราชซื้อทองที่เราเหมือนไปซื้อที่เยาวราช
แวบเดียวแวบเดียวแวบเดียว